Central Park Offices ดีที่สุดของเซ็นทรัลพัฒนาดีที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครในเรื่องทำเลที่ตั้ง การเชื่อมโยง ความเป็น Mixed Use Project ที่มีความแข็งแรง การเชื่อมโยงการใช้ชีวิตกับสวนลุมพินี ออฟฟิศยุคใหม่ไม่ควรจะเป็นแค่พื้นที่ทำงาน แต่จะต้องเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยให้องค์กรและคนทำงานเติบโตไปพร้อมกัน Central Park Offices ถูกพัฒนาขึ้นภายใต้แนวคิด Global Business Address ตั้งอยู่บนทำเลที่ถือว่ามีคุณค่าในระดับเมืองและก็ระดับโลก โดยเราก็ตั้งอยู่บนทำเลที่เราอาจจะเรียกว่าเป็น Super Core CBD บนถนนสีลมแล้วก็พระรามสี่ เชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าบนดิน แล้วก็รถไฟฟ้าใต้ดินด้วย นอกจากนี้เองก็ยังติดสวนลุมพินี ซึ่งก็ถือว่าเป็นปอดของกรุงเทพมหานคร ความเป็น prime แล้วก็ strategic location มันเป็นการตอบในทุกเรื่อง แต่ไม่ได้หมายความว่าการเป็น prime location ต้องอยู่ใจกลางเมืองเท่านั้น แต่จริงๆมันจะต้องเป็นทำเลที่สร้างคุณค่าให้กับผู้เช่าได้อย่างแท้จริง จริงๆแล้วการพัฒนาอาคารสำนักงานเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็ควบคู่ไปกับโครงการศูนย์การค้าของทางเซ็นทรัลพัฒนา ทุก location ที่ทางเซ็นทรัลพัฒนาเราได้เลือกเนี่ยเป็น location ที่มีความโดดเด่น มีการเชื่อมต่อทั้งการเดินทาง มีความสะดวกทั้งการเข้าถึง แล้วก็อยู่ในย่านที่เราเรียกว่าย่านพาณิชย์ของแต่ละ location ที่เราเข้าไป ปัจจุบันเองเนี่ยก็มีอาคารสำนักงานอยู่ใน prime location เนี่ยมากกว่า สิบ โครงการทั่วกรุงเทพนะคะ เรามองแนวคิดในเรื่องที่การเป็นแพลตฟอร์มนะคะสำหรับการเป็นโมเดล Work กับ Life นะคะ โดยที่เราเองเราออกแบบ Central Park Office เนี่ยให้มันมีความเชื่อมโยงของการใช้ชีวิตในการทำงาน แล้วก็การใช้ชีวิตในประจำวัน คุณสามารถใช้ชีวิตได้เรียกว่า เจ็ดทับยี่สิบสี่ เลย จุดเด่นในเรื่องของการเป็น Retail Less Mixed Use Development เนี่ยเป็น ดี เอ็น เอ ของ Central พัฒนาเราโดยแท้จริงนะคะ อาคารสำนักงานเราเนี่ยก็จะเชื่อมต่อเชื่อมโยงโดยตรงไปกับอาคารศูนย์การค้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านอาหารต่างๆนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ต ฟิตเนส หรือว่าตัวของโรงแรมเองที่เราก็มีโรงแรมที่อยู่ในเครือหลายแห่งเลย เรียกได้ว่าเราสามารถที่จะใช้ชีวิตครบจบในที่เดียว ถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่ครบวงจรทั้งในแง่ของการช็อป eat work play stay แล้วก็ live นะคะ Ecosystem ของเราเนี่ยจริงๆไม่ได้มองแค่ความเป็นเซ็นทรัลพัฒนา จริงๆเรามองไปถึงความเป็น Central Group นะคะ ซึ่งใน Central Group เองก็มีเครือข่ายหรือ Ecosystem ที่แข็งแรงมาก ไม่ว่าจะเป็น Central Retail Centara Hotel and Resort นะคะ แล้วก็รวมถึงร้านค้าในเครืออื่นๆด้วย และนอกจาก Central Group เองเนี่ยเราก็ยังมีร้านค้าพันธมิตรต่างๆ ที่พร้อมที่จะมอบสิทธิพิเศษและบริการที่เป็นเฉพาะให้กับกลุ่มของผู้เช่าในตึกออฟฟิศเรา Central Park Offices เองเนี่ยเราก็ต้องการเป็น Community for Forward Thinking Organization นะคะ เราคงไม่ได้รวบรวมแค่การเป็นที่ที่บริษัทชั้นนำเนี่ยจะมาอยู่รวมกัน แต่เราอยากเห็น Community ของการที่เรามีองค์กรที่มองไกล แล้วก็องค์กรที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของพนักงาน รวมถึงการเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ เราใช้แนวคิดของการเป็น Green Building เพื่อมามายกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ที่เข้ามาใช้อาคาร แล้วก็ช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในระยะยาวด้วย เราคิดว่าอีกหนึ่ง Facility หรือบริการที่น่าจะมีความสำคัญของการใช้พื้นที่อาคารสำนักงานในปัจจุบัน คือเรื่องของพื้นที่ห้องประชุมส่วนกลาง เราพัฒนาพื้นที่ประชุมแล้วก็ทาวน์ฮอลล์เนี่ยในรูปแบบที่เราเรียกว่า at work นะคะ เพื่อรองรับการใช้ชีวิตของอาคารสำนักงานในยุคใหม่ นอกจากนี้เองเรามีพื้นที่ at work ในต่างจังหวัดด้วย หากบริษัทใดที่มีพนักงานที่ต้องเดินทางสม่ำเสมอ ก็สามารถที่จะมาใช้บริการ at work เราเป็นสถานที่ทำงานได้ด้วยเช่นกันนะคะ Central Park Offices ของเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยดีนะคะทำทั้งในแง่ของอัตราการเช่าที่มีผู้มาเซ็นจองพื้นที่กับเราเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็ยังมีผู้ที่เข้ามาดูเพิ่มเติมอยู่ในขณะนี้ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังทันนะคะสำหรับท่านที่สนใจแล้วก็อยากมาอยู่ร่วม Ecosystem เดียวกับเราใน Central Park Offices ก็ยังเปิดรับให้ทุกคนเข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็สามารถที่จะมาพิจารณาเช่าพื้นที่กับเราได้ ซึ่งผู้เช่าที่มาเปิด Head Office ของเขาในตึกของเราแล้วนะคะ ก็มีหลากหลายธุรกิจเลย ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านของเทคโนโลยี บริษัทยาชั้นนำ บริษัทโลจิสติก แล้วก็มีบริษัทในอุตสาหกรรมที่เป็น service ชั้นนำเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านค่ะ ให้เข้ามาเยี่ยมชมโครงการกับเรานะคะ Central พัฒนา Offices ค่ะ